ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันต้องเริ่มจากพระเราต้องรู้ก่อนว่าพระนั้นแท้หรือเก๊ ถ้ารู้ว่าแท้ก็จึงกล้าเก็บเพื่อให้เพิ่มมูลค่ารู้ว่าแท้จึงกล้าเอามาแขวน ประดับบารมีไม่ใช่โอ้โหใส่ตลับเพชรอย่างดีเลยออกไปคนนั่งหัวเราะว่าพระเราเก๊ก็ไม่ได้ นะครับเหรียญทุกเหรียญท่องอิติปิโสเหรียญเตี้ยใช้ได้หมดครับ อ่า นี่คือนะเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องที่ผมอยากจะ บอกให้ฟังแก้วอ่ะลูก อ่าสวัสดีครับนะพี่กอรี่ สวัสดีครับพี่บุ๋มเจ๊สวัสดีครับพี่รัตพลนะ เห็นไหมฮะ ความสุขคือการได้หยิบมาส่อง นะครับแล้วทำให้ เราเกิดความสุขทุกครั้งที่ได้รู้ ส่องพระที่เรารู้ว่าแท้ หรือรู้ว่าไม่แท้ มีความสุขและโล่งใจ แต่ถ้าส่องพระที่ซื้อมาโดยไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า ส่องก็สงสัยแท้ไหม โอ้ไอคนที่ซื้อมานี่ หลังๆเขาบอกขายพระเก๊ด้วยแล้วพระที่เราซื้อจากเขามาจะแท้ไหม เฮ้ยจะไปถามใครดี แบบนี้เห็นไหมเข็นพระทุกครั้งคุณก็มีความสุขต่างจาก นะส่องพระที่รู้ว่าแท้แล้ว
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
นะครับอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมนะ อยากจะบอกกับพี่ๆเพื่อนเพื่อนแฟนเพจว่าเป็นแบบนี้ นะครับ อ่าและพระในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขา หลวงพ่อเนี่ยท่านมรณภาพท่านสร้างไม่ได้เยอะก็คือไม่มีให้เพียงพอต่อความต้องการของคนที่จะไปหามาใช้ ก็จึงต้องมีการเสนอราคา นะครับก็จึงต้องมีการ ให้คนไปหามาให้ นี่คือที่มาของคำว่าพระเครื่อง ทำไมดินก้อนละล้านทำไมทองเหลืองก้อนละล้านทำไมทองแดงเหรียญละล้าน ซึ่ง เนี่ย สิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ย ทุกวันเนี้ย เซียนพระยังพูดอยู่แต่กลุ่มนักขาย ไม่ได้พูดแบบนี้แล้วไม่ทำแล้วลูก
แยกผมจะ
หนูต้องทำข้างนอกเลยแล้วยกเข้ามาลูกนะ นะครับอ่า จริงต้องบอกว่า คนเก็บพระมีสี่แบบหนึ่งเก็บไปใช้พุทธคุณ นะครับคำว่าใช้พุทธคุณน่ะไม่จำเป็นต้องเป็นแสนเป็นล้าน นะครับหลักร้อยหลักพัน คนเก็บไปใช้พุทธคุณเนี่ยแขวนไม่เกินสิบองค์หรอกครับ สองเก็บไว้ประดับบารมี มันเป็นยังไงเหรอครับประดับบารมี นะฮะก็เหมือน นะครับ คุณทำไมต้องซื้อยานพาหนะราคาแพงๆทำไมคุณต้องใส่เครื่องเพชรแพงๆทำไมคุณต้อง ปลูกบ้านหลังใหญ่ๆแต่ คุณค่าของพระเครื่องอ่ะ คือมีตังก็ใช่ว่าจะหาพระเหมือนกันได้ นะครับ อ่าคือมีกระตังก็ใช่ว่าจะหาพระเหมือนกันได้ถึงเหมือนกันแต่ก็สวยไม่เท่ากัน อันนี้คือมนต์เสน่ห์ของพระเครื่อง นะสามเก็บไว้ เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติที่เพิ่มมูลค่า ก็เหมือนเราซื้อทองไว้ในบ้านอ่ะ ก็เหมือนเราซื้อโฉนดที่ดินไว้ในบ้านอ่ะ นะครับ แต่พระเครื่องเนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่า เป็นหลายๆเท่าตัวได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่พระแบบนั้นก็มีจุดสังเกตมีข้อสังเกตครับ ก็คือพระเครื่องที่มีความต้องการแต่ไม่มีพระแล้วนั่นน่ะจึงจะเพิ่มได้ อย่างเช่นเหรียญเบญจภาคี อย่างเช่นพระปิดตาเบญจภาคีอย่างเช่นชุดเบญจภาคีปีนี้ยังมีคนอยากได้เป็นราคา สามสี่ ล้าน แล้วปีหน้าก็ยังหาไม่ได้ราคาต้องเพิ่มขึ้นไหม เมื่อของไม่มีแต่ความต้องการ มีมากขึ้น พระเครื่องที่หมดไปแล้วแต่ยังมีความต้องการอยู่นั่นสามารถที่จะเพิ่มคุณค่าได้ตลอด แต่พระเครื่องที่ที่ไหนก็มี ยังมีให้เช่าหาไปที่ไหนก็เจอแล้วบอกว่าจะ เพิ่มมูลค่า มันเป็นไปได้ยาก นะครับ อ่า ดังนั้นผมจึงบอกว่าพระเครื่องเก็บแล้วเพิ่มมูลค่าได้จริงแต่มันต่างกันอย่างหนึ่งนะเวลาคุณซื้อทองไว้ในบ้านอ่ะ คุณไม่หยิบมาส่องหรอก แต่ถ้าคุณมีพระในบ้านอ่ะคุณจะหยิบมาส่องอยู่นั่นแหละส่องทุกครั้งคุณก็มีความสุข อ่านะครับและ สุดท้ายคือ เก็บไว้ นะแลกเปลี่ยนเป็นอาชีพ ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันต้องเริ่มจากพระเราต้องรู้ก่อนว่าพระนั้นแท้หรือเก๊ ถ้ารู้ว่าแท้ก็จึงกล้าเก็บเพื่อให้เพิ่มมูลค่ารู้ว่าแท้จึงกล้าเอามาแขวน ประดับบารมีไม่ใช่โอ้โหใส่ตลับเพชรอย่างนี้เลยออกไปคนนั่งหัวเราะว่าพระเราเก๊ก็ไม่ได้ นะครับเหรียญทุกเหรียญท่องอิติปิโสเหรียญเตี้ยใช้ได้หมดครับ อ่า นี่คือนะเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องที่ผมอยากจะ บอกให้ฟังแก้วะลูก อ่าสวัสดีครับนะพี่กอรี่ สวัสดีครับพี่บุ๋มเจ๊สวัสดีครับพี่รัตพลอ่า เห็นไหมฮะ ความสุขคือการได้หยิบมาส่อง นะครับแล้วทำให้ เราเกิดความสุขทุกครั้งที่ได้รู้ ส่องพระที่เรารู้ว่าแท้ หรือรู้ว่าไม่แท้ มีความสุขและโล่งใจ แต่ถ้าส่องพระที่ซื้อมาโดยไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า ส่องก็สงสัยแท้ไหม โอ้ไอคนที่ซื้อมานี่ หลังๆเขาบอกขายพระเก๊ด้วยแล้วพระที่เราซื้อจากเขามาจะแท้ไหม เฮ้ยจะไปถามใครดี แบบนี้เห็นไหมเข็นพระทุกครั้งคุณก็มีความสุขต่างจาก นะส่องพระที่รู้ว่าแท้แล้ว ส่องพระไม่แท้ก็มีความสุขนะอ๋ออันนี้ไม่แท้วางไว้ไม่ต้องสนใจ อันนี้คือสิ่งสำคัญความรู้ถ้าเกิดคุณจะเล่นพระคุณก็ต้องดูพระได้ พอคุณดูพระได้เนี่ยอยากจะได้พระ มาแขวน จำเป็นต้องซื้อจากเซียนไหม ถ้า บนหิ้งที่บ้านเราก็มี ถ้าคุณดูเป็นอ่ะคุณไม่ต้องเสียตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนเช่าพระจากเซียนก็ได้ ถ้าคุณรู้ว่าบนบ้านคุณก็มีพระแบบนี้แล้วแท้ เห็นปะ จะเก็บพระให้ เป็นทรัพย์สินเพิ่มในอนาคต จำเป็นต้องซื้อจากเซียนไหม เมื่อถ้าคุณดูพระเป็นแล้วคุณไปรื้อจากบนหิ้งบ้านคุณก็มีอ่ะ อ่า ดังนั้นผมจึงเน้น ให้เพื่อนๆรู้ว่าพระแท้หรือไม่แท้เบื้องต้นก่อนถ้ารู้ว่าแท้หรือไม่แท้เนี่ยจะเก็บก็ได้ จะแลกเปลี่ยน เวลาไปเวลาเราไปเอาพระไปปล่อยเนี่ย สำคัญนะทำไมผมจึงทำแอป เอส เค Check สวัสดีครับพี่ณัฐพล ที่ผมทำแอป เอส เค Check เนี่ย คือถ้าใครอ่ะตั้งใจจะศึกษาพระเครื่อง สละเวลาดูคลิปการสอนดูพระของผม นะครับเพื่อนๆก็จะดูพระได้ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลา เราก็มีแอป เอส เค Check ที่ทำให้รู้ผลเบื้องต้นว่าพระแท้หรือไม่แท้ ถ้าคุณรู้แล้วว่าพระของคุณแท้เนี่ยเวลาไปปล่อยเซียนบอกเก๊นะ คุณบอกไม่เป็นไรพี่งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนละกัน เซียนจะบอกไงเอ้ยไอ้หนูอย่าพึ่งเอากลับมาดูใหม่สิ เห็นป่ะ ถ้าคุณมั่นใจว่าพระคุณแท้เขาก็จะหลอก เช่าพระคุณถูกๆไม่ได้ สำคัญนะแอป เอส เค Check ที่ผมทำมาเพื่อให้รู้เบื้องต้นว่าพระแท้หรือเก๊เนี่ย คนเนี่ย คือมองเห็นที่ดินเนี่ย รู้เลยว่าเอาไป ขายเอาไปจำนองมองเห็นรถยนต์เนี่ยต้องการใช้ตังค์เอาไปเข้าแนนเนี่ยรู้ราคาเลยแต่พระเครื่องเนี่ยไม่รู้ราคา ไม่รู้เสร็จเอาออกมาก็มีแต่ข่าวว่าโดนหลอก พระแสนซื้อห้าพันพระแสนบอกว่าเก๊ มีข่าวอย่าโดนหลอกคือไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ใคร อยากจะรู้ว่าแท้จะได้ปล่อยได้ไม่รู้จะไปถามใคร ไม่รู้ว่าจะไปเจอเซียนดีหรือเจอแจ็คพอตเจอเซียนไม่ดี เรื่องราคารู้กันหมดแล้วครับแต่สำคัญคือไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊ ใช่ไหม คนที่นำพระออกมาจากบ้านเนี่ยคือไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆแต่ถ้าคุณดูพระเป็นหรือคุณรู้ว่าพระ ในบ้านคุณแท้คุณจะเอาไปเปลี่ยนไปปล่อยเช่าอ่ะคุณก็พูดได้เต็มเสียงเรียกราคาได้เต็มที่ นะเขากดราคาเราก็เดินหนีเดี๋ยวเขาก็ต้องเรียกกลับมาดูใหม่ ใช่ไหม ถามว่าแอปอันนี้มีประโยชน์อะไรทำไมตอนนี้หลายๆสื่อถึงให้ความสนใจกับแอป เอส เค Check มันเป็นแอปที่ช่วยคนได้จริงครับ บางบ้าน นะ หนี้นอกระบบตามทวง บางบ้าน เจ็บป่วยต้องใช้ค่ารักษาพยาบาล บางบ้านต้องใช้เงินค่าเทอมลูกค่าผ่อนรถผ่อนบ้าน รู้ครับว่าพระเครื่องเนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินได้ แต่ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า จะรู้จักพระของเรายังไงเราไม่รู้จักพระในบ้านเรา ถ้าเรารู้จักพระในบ้านเราว่าแท้หรือไม่แท้รู้จักว่าหลวงพ่ออะไรอ่ะ ผมเชื่อเหมือนกับคุณอ่ะรู้ว่าแหวนเพชรแท้แล้วเนี่ยจะขายเท่าไหร่ ถ้ายังไม่รู้ว่าแหวนวงนั้นเป็นเพชรแท้หรือเพชรปลอมอ่ะคุณก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับก็ อย่างที่ผมบอกว่า ใกล้แล้วใกล้ที่ วงการพระเครื่องเนี่ยจะมีข่าวดีๆเข้ามามากกว่าที่จะเห็นแต่ข่าว ที่ไม่ดี นักข่าวหลายสำนักนะยิงคำถามมาเกี่ยวกับเซียนพระนี่ผมบางทีผมก็น่าชาเหมือนกันนะเขามอง เซียนพระ เป็นเป็นสมัยก่อนเซียนพระไปที่ไหนมีแต่คนให้เกียรตินะ สมัยนี้เซียนพระไปไหนมีแต่คนกลัว
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์